แอบไปกินมื้อดึกมาใช่ไหมป๊าป๊าจะจัดการทั้งแม่ทั้งลูกเลยดีไหม
ไม่ดี
มีการชุมนุมกันนิดนึง
แล้วก็พี่ไหมปั่นจักรยานไปซื้อขนมจีนค่ะ
นึกอยากกิน นึกแล้วก็อยากกิน หวานมะละกอ
พี่ฟอนไม่กินข้าวเหรอ
กลัวว่าโอน
กลัวอ้วน
จ้า
อร่อยยิ่งสดช่วยยกถ้วยสดเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยกถ้วยสด
โอ้โห โอ้โห อร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ อร่อยมาก ไปกินต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย พี่โมทำอะไรอ่ะ
แกะกระดุมกางเกง
แกะกระดุมกางเกง
คุณปื้มทำอะไรคะ
กินครัวซองค่ะ
แอบไปกินมื้อดึกมาใช่ไหมป๊าป๊าจะจัดการทั้งแม่ทั้งลูกเลยดีไหม
ไม่ดีใช่ไหม
งั้นมาให้ป๊าป๊าฟัดทีหนึ่ง
บกบก
เราขึ้นห้องช้าเพราะว่าเรา
บกบก
ไปกินข้าวตอนดึกมาค่ะ
บกบก
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่บกบก บกบก